สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ สวัสดี FC นะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้นะคะลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ ก็พาพี่น้องนะคะ มาดู ลูกอ๊อดนะคะ จากทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่ ลูกอ๊อดพาทุกท่านชมนะคะ เพื่อเป็นความรู้นะคะต่างๆนะคะ ก็เป็นการปฏิบัติจริงนะคะ เกษตรกรท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ตัวลูกอ๊อดเองนะคะ ที่จะผลิตคลิปใหม่ๆนะคะสาระดีๆนะคะ มีความรู้นะคะ เพิ่มเติมให้กับเกษตรกรหลายท่าน แล้วก็ FC ที่ท่านกำลังดูอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้นะคะลูกอ๊อดก็พานะคะทุกท่านนะคะมาดูลูกอ๊อดนะคะ ลูกอ๊อดได้ประมาณ 3-4 วันนะคะ ซึ่งเราย้ายมาจากบ่อเพาะอนุบาลนะคะ มาลงบ่อดินนะคะ ซึ่งถ้าท่านติดตาม ลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ ท่านจะเห็นว่าบ่อดินที่เราทำเนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลาทำมานานแล้วนะคะ พอสมควรแล้วนะคะ พร้อมที่จะใช้งานนะคะ เราก็เลยเอาลูกอ๊อดนะคะที่มีการแตกตัวแล้วนะคะ ลูกอ๊อดได้ประมาณ 4 วันนะคะ มาลงในบ่อดินนะคะ บ่อนี้นะคะ ตอนที่ทำตอนแรกนะคะ ก็กะ ด้วยระยะสายตานะคะ ไม่ได้วัดจริงจังนะคะ ว่าขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถที่จะบรรจุนะคะ ลูกอ๊อดเองนะคะ ลูกอ๊อดประมาณ 20 วันนะคะ ได้อยู่ประมาณสัก 40-50 โลนะคะ ได้สบายเลยนะคะ ด้วยปริมาณที่ กว้างยาวแล้วก็ ลึกนะคะ ก็สามารถที่จะบรรจุได้เยอะถึงขนาดนั้นเลยนะคะ วันนี้ก็เอาลงไป ทั้งหมดนะคะ 2 บ่อนะคะ ก็มาอัปเดตแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องนะคะ หลายๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะคะ ได้ดูนะคะ เพื่อเป็นความรู้นะคะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อพี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ ที่กำลังดูอยู่นะคะ ที่กำลังสนใจในการเลี้ยงกบอยู่นะคะ เอาไปนำไปปรับใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้เราก็เอาลงนะคะ เราก็คัดขนาดก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาลงนะคะ ก็ขนาดตัวที่ใหญ่นะคะ เราก็จะแยกออกต่างหากนะคะ ก็จะเอาไว้ข้างบนนะคะ เอาไว้บ่อเพาะอนุบาลก่อนนะคะ อันนี้ก็จะขนาดไล่เลี่ยกันนะคะ การคัดขนาดนะคะก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะก่อนที่จะลงเพาะเลี้ยงนะคะแต่ก็ยัง มีข้อแตกต่างอยู่ดีนะคะเพราะว่าแต่ละ ตัวเนี่ยนะคะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะใบไข่ที่ออกมาก็แตกต่างกันนะคะจึงสามารถที่จะทำให้ ลูกอ๊อดโตขึ้นมามีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะบางตัวก็ใหญ่มากบางตัวก็เล็กนิดเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะพี่น้องที่ เลี้ยงใหม่นะคะก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะพยายามที่จะคัดไซส์ออกไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะเป็นตัวกบ นะคะเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะเป็นตัวกบนะคะ แล้วก็เลี้ยงไปก็คัดขนาดไปนะคะก็จะเป็นอีก step หนึ่งนะคะตอนนั้นนะคะ ขอบคุณนะคะที่ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ความรู้สาระดีๆนะคะแบบนี้นะคะลูกอ๊อดฟาร์มกบเองนะคะก็จะ พยายามนะคะปรับปรุงแล้วก็พยายามถ่ายนะคะทุกมุมนะคะแล้วก็ทุกอย่างที่เป็นความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ลูกอ๊อดมีนะคะถ่ายทอดให้กับพี่น้องเกษตรกร หลายๆท่านนะคะให้ได้มีความรู้แล้วก็เก่ง ขึ้นไปนะคะแล้วก็สามารถที่จะเป็นอาชีพ หลักนะคะในการเลี้ยงครอบครัวได้นะคะ อันนี้ก็เราก็ยังสังเกตได้เลยนะคะว่ามีตัวไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะคะก็ไล่เลี่ยกันไปนะคะอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะเหมือนอย่างที่บอกไปนะคะ ก็ดีกว่าที่เราจะไม่คัดไซส์เลยนะคะก่อนที่จะเอาลงบ่อดินนะคะเราต้องมีการคัดไซส์ก่อนอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราไม่คัดไซส์เลยนะคะตั้งแต่ทีแรกนะคะตั้งแต่รอบแรกที่เราเอาลงเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ลูกอ๊อดเรากินกันเองแล้วก็ตายเพิ่มขึ้น นับวันนะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะจะทำให้ลูกอ๊อดเราเหลือปริมาณไม่มากได้นะคะ วันนี้นะคะก็เพิ่งจะเอาลงแค่2บ่อนะคะขนาดก็กว้างแล้วก็ยาวพอสมควรนะคะก็อย่างที่บอกไปถ้าเป็นลูกอ๊อดประมาณ 20-25 วันนี้ก็จุได้ประมาณสัก50 กิโลนะคะได้สบายเลยนะคะ ถ้าเป็นตอนกลางวันก็จะมอง ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็เดี๋ยวก็จะรอติดตามนะคะ เดี๋ยวจะลองถ่าย ช่วงกลางคืนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางวันนะคะน้ำก็จะลดลง ลดปริมาณลงหน่อยนึงนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะเดี๋ยวค่อย เอาน้ำเข้าสูบน้ำเข้าไปอีกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดนะคะสำหรับวันนี้นะคะลูกอ๊อดก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ